สกร.ประจำจังหวัดอุดรธานีดำเนินการเลือกสรรบุคคลเพื่อจัดจ้างเป็นพนักงานราชการทั่วไป วันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 นายชินกร ฆะอังกุ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยนายภาสกร เมิดจันทึก รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี เดินทางตรวจเยี่ยม กำกับ และติดตามการดำเนินการเลือกสรรบุคคล เพื่อจัดจ้างเป็นพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ และนักจัดการงานทั่วไป ณ โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี เมื่อเดินทางถึงสนามสอบ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ได้ตรวจความเรียบร้อยของสถานีจัดสอบ และเป็นประธานการประชุมชี้แจง แนวทางการปฏิบัติงาน แก่เจ้าหน้าที่และกรรมการกำกับห้องสอบ โดยได้เน้นย้ำให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรอบคอบ ระมัดระวัง และดำเนินงานให้เป็นไปตามระเบียบอย่างเคร่งครัด รวมถึงอำนวยความสะดวกแก่ผู้เข้าสอบอย่างเหมาะสม ภายหลังผู้เข้าสอบเข้าห้องสอบเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้อำนวยการได้เดินตรวจเยี่ยมความเรียบร้อยภายในสนามสอบอีกครั้ง พร้อมให้กำลังใจแก่คณะกรรมการกำกับห้องสอบ ซึ่งมีการจัดสอบทั้งหมด 51 ห้องใน 4 อาคาร ทั้งนี้ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ได้อยู่ติดตามการดำเนินงานจนสิ้นสุดกระบวนการสอบ ตรวจสอบความเรียบร้อยของการส่งข้อสอบ และให้คำแนะนำแก่เจ้าหน้าที่ เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความโปร่งใส เรียบร้อย และเป็นธรรม